สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อนๆในกลุ่ม วี ไอ พี ของบิ๊กจอร์สนะครับ ที่ตามบิ๊กจอร์สเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ ฮาโลเกตทาวนะครับ บิ๊กจอร์สให้สูงแรกหนึ่งลูกและสูงเต็มเกมสองลูกไปนะครับ กด สองสอง ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบิ๊กจอร์สมีบอลเด็ดหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำในลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนี่ครับ คู่ระหว่างเชลซีเลยครับ พบกับแอสตันวิลล่านะครับ คู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาหนึ่งลูกนะครับ แนะนำให้ บอลเตะก่อนแล้วค่อยกดนะครับ ราคาอาจจะดีกว่าเดิม มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สกันนะครับ ว่าทำไมเลือกกดคู่นี้นะครับ สูงแรกนะครับ เอาเป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาเป็น เชลซีก่อนนะครับ สูงแรกของเขา สิบนัดหลังสุดมีทั้งหมด นี่นะครับ สิบนัดหลังสุดมีทั้งหมด แปด เกมครับ มีแค่สองเกมเท่านั้น ที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ของเชลซีนะครับ แล้วเรามาดูของทีมเยือนอย่าง พี่แอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับ สิบนัดหลังสุดนี่ครับ หลายที่ติครับ มีสกอร์ทุกเกมครับ สิบนัดหลังสุดนะครับ สิบนัดหลังสุดมีสกอร์ทุกเกมนะครับ สูงแรกนะครับ ฟันธงครับ บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาหนึ่งลูกนะครับ แนะนำนะครับ บอลเตะก่อนแล้วค่อยกดนะครับ ราคาน้ำอาจจะดีกว่านี้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของ Big Joss นะครับ นี่ครับ กลุ่ม วี ไอ พี ของ Big Joss มีทั้งบอลสด บาคาร่า หวย แล้วก็สล็อตมีทุกอย่างครับในกลุ่ม มีแจก วี ไอ พี ทุกวันนะครับ เห็นไหมครับ เจ๊ดาวจัดมาครับ วินวิน ทุกวันครับ มีบอลแจกทุกวันนะครับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของ Big Joss นะครับ แอดไลน์หา Big Joss ได้เลยครับ ไลน์ Big Joss นะครับ นี่ครับ เจ โอ ดับเบิล S underscore แปดสิบแปด นะครับ ไลน์ส่วนตัว Big Joss เข้ากลุ่มฟรีครับ แอดไลน์หา Big Joss ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big Joss ด้วยนะครับ สวัสดีครับ